ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว จี อี ทุกคนนะครับ กลับมาผมกับบอส Realman Daisy วันนี้กิจกรรม Roulette หนึ่ง Wish กลับมาอีกแล้ว เย้ ตบมือ โดยกิจกรรม Roulette หนึ่ง Wish นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนาะ กิจกรรม Roulette หนึ่ง Wish คืออะไร ปกติแล้วเวลาเราลง mission ในเกมเนี่ยนะครับ นอกจากของที่เราจะสุ่มได้ สอง ชิ้นแล้วเนี่ย เราจะสามารถจ่ายเงิน wish ในเกมเพื่อสุ่มรับของรางวัลเพิ่มได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีราคาเนาะ ก็มีตั้งแต่หลักแสนจนไปถึงแบบเป็นร้อย เอ็ม เลยอะไรเงี้ย ซึ่งกิจกรรมหนึ่ง wish เนี่ยก็จะช่วยลดราคาครับ ไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ มันจะเหลือเพียงแค่หนึ่ง wish อ่า น่าสนใจไหม ก็ จะลองลงให้ดูดีกว่า นี่ ขอฟื้นฟู energy แล้วก็ ลง rank เจ็ดละกัน อ่ะแต่ว่าอัฟเฟอร์ อ่ะ ตกกรรม วิท
그쪽으로 갈까?
อ่ะ ทำดูนะว่ามันหนึ่งวิทยังไง เวฟ อะไร เจ้าคู่รักใจร้าย ชิปและพันโอเค
야, 어디 있어?
อันนี้อ่าเห็นไหม สามวิทเพราะว่าอันนี้คือการลงบาวตี้เนาะลงแบบคูณสาม ปกติตรงนี้เนี่ยใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านเลยนะตอนนี้ก็เหลือแค่สามวิทนะ ได้ของ เห็นไหมกิจกรรมหนึ่งวิท แล้วก็ อาจจะลองให้ลงให้ดูอ่ะไอมิดที่มันแบบไม่ขูดก็ได้เนาะ สอน ขอพับก่อน คือช่วงนี้เนี่ยการลง mission ก็คือแบบ คุ้มค่ามากเลยนะ คือจ่ายแค่หนึ่งวิทได้ของเพิ่มเติมอะไรเงี้ยคุ้มคุ้ม แต่ว่า remark ไว้นิดนึง อย่าง ก่อนหน้านี้ผมแนะนำการลงเหมืองแบบ rush ไปเนาะที่ตีแต่บอส ตอนนี้มี bug อยู่ก็คือ เหมืองสามแบบ hard ถ้าลงแบบ rush บอสก็คือตีแต่บอสเนี่ยมัน bug นะครับ มันจะไม่ลดราคา ฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้กันไว้ด้วยเนาะ ส่วน mission อื่นๆ เท่าที่ลงมาก็ยังไม่เจอนะ ก็เป็นหนึ่งหมด อ่า แล้วก็ช่วงนี้ลินดอนสามตัวนี้ยังอยู่ รีเบคก้า โรเนล่า แล้วก็ซิลเวสตาเนาะ ก็ถ้าใช้ตัวพวกเนี้ย มันก็จะคูณสองด้วยใช่ไหมหนึ่งวิแถมคูณสองอีกก็จะคุ้มค่านะครับ หรือว่าถ้าไม่มีตัวละครพวกนี้เนี่ย รอเสาร์อาทิตย์รูเล็ตคูณสองเหมือนกัน ก็แนะนำว่าถ้าใครมี ขวด stamina เนี่ยก็เหมาะมากเลยนะที่เอามาเผาช่วงนี้เนาะ หนึ่งวิบวกคูณสองเนี่ยคุ้มค่ามากเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย